รูปร่างเหมือนผู้ชาย ผอมแห้งสูงยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป และมีหัวเป็นโทรโข่ง
หมอนั่นคือโฆษก อย่าให้เขาจับได้เด็ดขาดว่าเรากำลังหนี ถ้าโดนหมอนั่นเจอเข้า มันจะประกาศให้ทุกคนรู้
ชายหนุ่มขายลูกโป่งบอกเธอ ท่าทางของเขาเคร่งเครียดมากขึ้นไปอีก แต่ระหว่างที่ยาดาพยายามใช้สมาธิฟังอย่างตั้งใจนั้น มือของเธอก็เผลอไปเกาะเกี่ยวโดนเข้ากับลูกโป่งลูกหนึ่งเข้า มันแตกและส่งเสียงดัง ทันใดนั้นโทนเสียงของงานวัดก็เปลี่ยนไปทันที เครื่องเล่นเริ่มกรีดร้อง ดนตรีที่เวทีลิเกเปลี่ยนเป็นสยดสยอง ชายหัวโทรโข่งโผล่ชะโงกหน้าเข้ามาใกล้พวกเขา
อ้าวนึกว่าใครอลันนี่เอง แล้วสาวน้อยคนนั้นเป็นใครกำลังทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ
จากนั้นสิ่งมีชีวิตต่างๆก็ค่อยๆทยอยเข้ามาหาพวกเขา ยาดาหวาดกลัวมาก คิดว่าตนโดนชายขายลูกโป่งหลอกเขาให้หรือเปล่า จึงรีบวิ่งหนีออกไป อลันชายหนุ่มขายลูกโป่งพยายามจะรั้งเธอไว้ แต่ไม่ทัน ยาดาวิ่งมาจนถึงแถวเต็นท์ขนาดใหญ่ข้างแม่น้ำ ข้างหน้าปรากฏว่ามีผู้หญิงร่างสูงคนหนึ่งยืนขวางอยู่ สวมชุดไทยโบราณหน้าตาแปลกประหลาด ท่าทางดูสง่างามแต่กลับมีบรรยากาศน่ากลัวแฝงอยู่
จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ หนูน้อย ไม่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราเหรอจ๊ะ ที่นี่น่ะมีที่สำหรับคนแบบพวกเธอเสมอ
สุภาพสตรีนางนั้นกล่าวกับเธอ ก่อนจะค่อยๆแปรเปลี่ยนรูปร่างไป มีแท่งประหลาดประหลาดงอกออกมาจากกลางหลังของเธอ คล้ายขาของแมงมุม ร่างกายใหญ่โตจ้องมองยาดาแล้วแสยะยิ้ม